โช้ค Silver Neomax Prime กับ Profender drift 2 ค่ายนี้ feeling ต่างกันยังไง แล้วเราควรเลือกตัวไหนดีให้ตรงกับ step การใช้งานเรานะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนสอบถามมาว่าช่วยเปรียบเทียบ 2 รุ่นนี้ให้หน่อย ผมก็เลยทำข้อมูลไว้ให้กับคนที่กำลังเล็งในงบไม่เกิน 20,000 บาทขับรถ Jazz City Vios Yaris หรือ Eco Car รุ่นที่มีผลิตนะครับ ก็มีการติดตั้งกันทุกวัน ผมก็เลยเอาข้อมูลที่ผมติดตั้งแล้วก็ลอง test มาแชร์เป็นประสบการณ์ หรือเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเล็ง 2 รุ่นนี้อยู่แล้วกัน มาดูที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นตัว Silver Neomax Prime นะครับของค่าย S9 ตัวนี้ก็ปรับปรุงมาในทิศทางที่ให้ความนุ่มนวลได้มากขึ้นนะครับ แต่ character ก็ยังออกเป็นแนวโช้คซิ่งอยู่ก็คือเน้น feeling ในการขับเร็วที่มีความหนึบ มีความกระชับ แล้วก็ในการเข้าโค้งต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างคมอยู่นะครับ ก็มีการปรับปรุงพวกค่าสปริงต่างๆ ด้านหน้าค่อนข้างที่จะนุ่มนวลเก็บรอยต่อได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ส่วนด้านท้ายถ้าเกิดอยู่ใน body อย่างที่เป็นทรงเก๋ง เช่น City เป็น Vios อย่างเงี้ยครับหรือรถที่เป็นทรงเก๋งด้านท้ายค่าโช้คเขาจะค่อนข้างหนึบหน่อย ถ้าเกิด body ลักษณะนี้จะกดท้ายได้ค่อนข้างดีทำให้ feeling ด้านท้ายก็ให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดีด้านหน้าถือว่าให้ความนุ่มนวลได้ดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ขับ body อย่างที่เป็นรถเก๋งก็ถือว่าตัวนี้ก็ให้ความนุ่มนวลได้ดีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่พอมาเป็นรถอย่าง 5 ประตู เช่น Jazz GE GK หรือจะเป็นรถ Yaris นะครับ Mazda หรืออะไรที่มีผลิตที่เป็นรถท้ายสั้นนะครับพอน้ำหนักด้านท้ายที่มีความเบามากโช้คตัวของ Silver จะมีค่าโช้คด้านท้ายที่ค่อนข้างหนึบค่อนข้างเยอะเขาอาจจะออกตึงนิดนึงเพราะว่า feeling เขาออกมาแนวซิ่งเพื่อให้ท้ายมีความคมมีความกระชับนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายซิ่งตอบโจทย์ก็คือท้ายจะค่อนข้างคมเวลาสาดโค้งเวลาจิกโค้งท้ายจะค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็เวลาปรับเซตก็ต้องเซตให้เขาหนึบนิดนึงเพื่อให้ตัวรถไม่โดดไม่เด้งนะครับเพราะว่าค่าย Silver ค่าโช้คเขาจะออกมาหนึบถ้าเกิดเซตไม่โอเคเท่าไหร่จะเกิดอาการเด้งค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นสายพ่อบ้านมีครอบครัวนั่งด้านท้ายเป็นรถลักษณะ 5 ประตูอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่เพราะว่าด้านท้ายจะค่อนข้างตึงไปสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายซิ่งที่ใช้งานกับแฟนที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้ก็จะค่อนข้างให้ handling ที่ค่อนข้างคมกระชับนะครับแล้วก็ปรับเซตตามการใช้งานได้นะครับผมก็มาดูตัวที่2นะครับเป็นตัว Profender drift นะครับตัวนี้ก็ออกแบบมาสำหรับเน้นถนนเมืองไทยเป็นหลักเพราะว่าด้วยค่า K สปริงต่างๆแล้วก็ตัวลักษณะสปริงเน้นในช่วงความเร็วต่ำเก็บรอยต่อได้ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ความสะเทือนความตึงตังถือว่าค่อนข้างน้อยเป็นโช้คสำหรับเน้นคนที่มีครอบครัวนั่งมีลูกมีพ่อแม่นั่งใช้งานด้วยเพราะว่าค่าโช้คทั้งด้านหน้าด้านหลังค่อนข้างที่จะปรับเบอร์มาในทิศทางที่ค่อนข้างนุ่มนะครับเน้นใช้งานสบายแต่ถือว่าทั้งที่เขานุ่มเขาสามารถปรับเซตพวกค่า preload สปริงค่าความหนืดต่างๆให้ตอบโจทย์กับสไตล์สายซิ่งก็ปรับเซตได้อยู่ที่ลูกค้าแจ้งกับคนที่ติดตั้งว่าต้องการขับรถแนวไหน Profender ก็สามารถปรับเซตเข้าหาได้ก็คือเป็นโช้คที่ค่อนข้าง ปรับเซตได้ค่อนข้างหลากหลาย ก็คือใช้งานเป็นสายพ่อบ้านมีครอบครัวใช้ด้วย อยากให้พวกช่วงความเร็วต่ำเก็บรอยต่อได้ค่อนข้างนุ่มนวลตัว Profender ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ และถ้าเกิดเราอยากจะขับแนว racing ในการมุด test สาดโค้ง ขับเร็ว ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งให้เขามี feeling ที่ออกหนึบออกตึง เน้นการใช้งานที่ racing ขับเร็วก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ก็ไม่ได้แข็งกระด้างจนเกินไปด้วย สายครอบครัวมีคนนั่งหลัง แล้วก็มีลูกนั่งด้วย ตัวนี้ด้านท้ายจะเก็บรอยต่อได้นุ่มนั่งสบายมากกว่านะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายข้อเสียข้อด้อยเขาก็อาจจะมีคือค่า K สปริงที่น้อย ถ้าเกิดมีการบรรทุกสัมภาระหรือโหลดลงมาเยอะ ช่วงเราต้องเผื่อด้านท้ายให้เขามีช่วงยืดยุบค่อนข้างเยอะหน่อย เพราะว่าตัวค่า K สปริงค่อนข้างน้อยจะทำให้มีระยะยุบค่อนข้างเยอะ ข้อดีของการที่มีระยะยุบค่อนข้างเยอะทำให้โช้คมีความนุ่มนวลได้ดีมากกว่านะครับทำให้ feeling ถ้าเกิดเป็นสาย พ่อบ้านละกันมีซิ่งบ้างในบางครั้ง หรือจะเป็นสายซิ่งก็สามารถปรับเซตให้ตอบโจทย์กับสไตล์การใช้งานได้ ตัวนี้ถ้าเกิดนุ่มมากไปก็จะออกอาการเด้งอาการโยนนะครับ เราต้องเซตให้ออกไปทางที่หนึบหน่อย แล้วก็ปรับพวกค่าต่างๆ ให้เหมาะกับค่า preload สปริงที่เราเซตให้ออกหนึบออกนิ่งออกเนียนหน่อย ตัวนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลย หรือจะนุ่มนิดนึงเขาก็ถือว่าปรับเซตให้อาการโดดอาการเด้งเขาน้อยได้นะครับ ถือว่าที่บ้านใช้งานตัวนี้ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ ถ้าเกิดมีลูกมีพ่อแม่ใช้ด้วย ที่บ้านก็จะค่อนข้าง happy นะครับ เพราะเป็นโช้คสายที่เน้นนุ่มนวลเก็บรอยต่อต่างๆได้ค่อนข้างดีนะครับ ถามว่าตัวนี้เซตนุ่มได้ไหมก็เซตได้ครับขึ้นอยู่กับลักษณะ body เพราะว่าในความรู้สึกของตัวผมตัวนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสเปคล้อยางด้วย ถ้าเกิดเป็นยางกลุ่มสปอร์ตเราก็ควรเซตค่าโช้คต่างๆให้ match กับตัวยางด้วย หรือจะเป็นยางเดิมเราก็ต้องดูว่ายางเดิมมีความนุ่มขนาดไหนเราก็เซตโช้คเข้าหานะครับ ตรงนี้ในความรู้สึกผมก็คือด้านหน้าเขาก็โอเคให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดี แต่ด้านท้ายค่าโช้คเขาค่อนข้างหนึบ คือถ้าเกิดรถที่มีน้ำหนักกดท้ายค่อนข้างน้อยจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่จะรู้สึกว่ามันตึงตังไปนิดนึงในด้านท้าย แต่ถ้าเกิดมีน้ำหนักกดด้านท้ายตรงนี้ถือว่าให้ feeling ด้านท้ายได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็ตัวค่า K สปริงด้านหลังก็ถือว่ารองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ เราสามารถกด body ลงมาได้เยอะ แล้วก็ตัวระยะยุบของเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำให้โหลดลงมา แล้วก็จังหวะมีคนนั่งตัวรถด้านท้ายก็จะไม่ยุบเยอะจนเกินไป แต่ก็ในการที่เขายุบน้อยก็จะทำให้มีความหนึบมีความกระด้างขึ้นมาอยู่บ้างประมาณหนึ่งอยู่ที่การปรับเซตนะครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การใช้งาน2นี้ถือว่า feeling โอเคทั้งคู่สามารถปรับเซตเข้าหาสไตล์การใช้งานได้ขึ้นอยู่กับโจทย์ลูกค้าอีกทีหนึ่งสามารถปรับเซตค่านุ่มแข็งตามการใช้งานได้ทั้ง 2 รุ่นนะครับและที่เหลือก็มาปรับแต่งพวกระยะ preload สปริงค่าโช้คต่างๆ ตามการใช้งานได้โอเคก็ประมาณนี้ วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ